สวัสดีค่ะ พบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะจะชวนมาทำขนมไทยง่ายๆนะคะ กับเมนูสาคูเปียกข้าวโพดค่ะ ตามไปดูวิธีทำกันได้เลยนะคะ ค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีข้าวโพดหวานค่ะ ต้มสุกแล้วนะคะ เกลือค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ น้ำเปล่าสะอาด กะทิสำเร็จค่ะ สาคู วันนี้เป็นสาคูใบเตย แล้วก็มีน้ำตาลทราย ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ สาคูนะคะ เราจะนำใส่กระชอนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำไหลผ่านนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะ ค่ะ ก็จะมีลักษณะบวมน้ำเล็กน้อยอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราตั้งหม้อค่ะ แล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะต้มสาคูค่ะ ถ้าเกิดใครมีใบเตยนะคะ ก็สามารถใส่ใบเตยลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เดี๋ยวเราเร่งไฟให้น้ำเดือดเลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่สาคูลงไปเลยค่ะ บวมน้ำมันก็จะพองตัวออกมาอีกนะคะ ได้เยอะปริมาณเยอะขึ้นเลย เราก็คอยคนนะคะ พลิกกลับไปกลับมา ถ้ามันข้นไปเราสามารถใส่น้ำเพิ่มมาอีกได้หน่อยนึงนะคะ รอให้เม็ดกลมๆอะค่ะ ตรงกลางเล็กลงเล็กน้อยนะคะ สาคูก็จะเริ่มสุกขึ้นเรื่อยๆนี่ถ้าเกิดเม็ดยังใหญ่ๆอยู่อย่างเงี้ยยังไม่สุกค่ะ ใส่น้ำเพิ่มได้นะคะ น้ำตาลอย่าเพิ่งใส่นะคะ รอให้สุกดีก่อนแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ พอมันเริ่มใสขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ ทานกันได้ทั้งบ้านเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ พอเรากะว่าน้ำตาลละลายดีแล้วแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวสาคูข้าวโพด ต่อไปเราจะมาทำกะทิสำหรับราดหน้านะคะไปเราก็เตรียมหัวกะทิค่ะ เราผสมในแป้งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมแป้งให้เข้ากัน ใส่หัวกะทิลงไปในหม้อเลยค่ะ ลืมไปว่าอย่าเพิ่งจุดไฟนะคะ เราคนผสมแป้งตัวนี้ให้ละลายก่อน อย่าให้แป้งเป็นเม็ดนะคะ ผสมคนให้เข้ากันค่ะ พอละลายดีแล้วเราก็ใส่ ลงไปเลย ต่อไปตามด้วยเกลือค่ะ แล้วเราก็ แก๊สเลยนะคะ แล้วเราก็คน เราคอยดูความข้นของน้ำกะทินะคะ เอาความข้นแต่ว่าไม่ต้องถึงกับข้นมากข้นคลัก แป้งข้าวเจ้านี้เขาจะทำให้น้ำกะทิเราข้นขึ้น นะคะ ใครจะใส่ใบเตยลงไปต้มด้วยก็ได้นะคะ เพิ่มความหอมค่ะ คนเล็กน้อยพอแล้วนะคะ แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ปิดไฟเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราชอบความข้นๆแบบมากๆเลย แนะนำว่าอาจจะเป็นใช้เป็นแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ นี่เราแบบว่าเอาข้นแต่ว่าไม่ได้เอาข้นมาก ประมาณนี้ค่ะ นิดๆ เราก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ สีสวยเนาะ ถ้าเกิดว่าจะใช้สาคูสีขาวก็ได้ เราเติมน้ำใบเตยลงไปนะคะ ก็จะได้เป็นสีเขียวเหมือนกันเนาะ แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบว่าเป็นแบบว่าสาคูใบเตยมาเลยแบบนี้ค่ะ ก็จะได้สีเขียวสวยแบบนี้เลย ปริมาณก็ตามชอบนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ยังไงแล้วก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ หรือว่าเราจะใส่เป็นพวกมะพร้าวอ่อนแทนข้าวโพดลงไปก็ได้ ก็อร่อยดี หรือว่าก็ สาคูลำไยก็จะมีสาคูลำไยอีกอย่างเนาะที่ นิยมรับประทานกันคู่กับสาคูค่ะ สาคูเปียก ค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อน แต่มันยังร้อนนะคะ เราก็จะกินสาคูด้วย แล้วก็น้ำกะทิด้วยนะคะ เยี่ยมค่ะ อร่อยมากๆเลย ยังไงแล้วก็ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ